สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผมเอาคลิปนี้ก็มาเป็นแนวทางตัวเลขครับผม ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะครับพอเซียนหนองคายโทรมาหาด่วนเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะไปสอบถามตัวเลขนำเพิ่นครับผมว่าเพิ่นมีที่เด็ดจังไดครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็คลิปนี้จะมาสรุปเลขของเพิ่นพร้อมเด้อครับผมว่าจะเป็นเลขในตารางเลขบนครับพี่น้องเนาะแล้วก็เลขล่างครับผมเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอเซียนหนองคายครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมก็ว่างหันเพิ่นก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดได้ครับพี่น้องเนาะเลขของเพิ่นครับบ่ว่าจะเป็นเลขอ่าสองตัวหรือว่าเลขล่างพร้อมเด้อครับผมครับเลขล่างเพิ่นก็มาครับพี่น้องเนาะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอเซียนหนองคายเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเซียนหนองคายเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้องครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขพอเซียนหนองคายชุดโค้งสุดท้ายหรือว่าเพิ่นสิมีที่เด็ดจังใดครับพี่น้องเนาะเพิ่นโทรมาด่วนเลยครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับพอเซียนหนองคายครับเอาเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
โอ้ ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมอยึดสายนี่ครับผม
หมองงานนี่เนาะ
อ๋อเป็นในอากาศร้อนหรือหนาวทั้งบุญ
โอ้ยว่าหนาวหนาวสองมื้อว่ามึงยานี่
ฝน ฝนตกบ่ครับผม
ลิ้นหน่อยเดียว
โอ้คล้ายๆกันคล้ายๆกันทั้งนี้ก็ลิ้นที่กัน
ไปกันบ่
ครับผม
มันน้ำดอกบ่ม่วงเนาะ
ครับ เอาเป็นยังไงเนาะสายด่วนมานี่ครับผม
โอ้ยว่าสิแก้ความฝันซื่อๆนี่ล่ะนี่หยังดอก
โอ้พอดีละมาสรุปตัวเลขไปนำโพดครับผม แก้ความฝันเอาเอาความ
ไปอยู่ไส
เอา
ไปไปพากันอยู่ไสในรถเป็นบ่นี่
เฝ้ารถเดี๋ยวนี้น้ำเชี่ยเพิ่นนั่นขึ้นไปเบิ่งแม่ใหญ่อยู่เพิ่นผ่าตัดเข่า
บ่
ครับ
เป็นมันยังบ่ได้บ่
เพิ่นปวดขามาหลายปีแล้วเพิ่นก็เลย อันพาไปมาเพิ่นพาเพิ่นมาผ่าเปลี่ยนสะบ้าไหมเพิ่นอยากผ่าเขาเห็นเห็นนั่น
โอ้ โอ้โอ้
เขาเจ้าผ่าแล้วดีขึ้นนะย่างได้ครับ
ห่วยย่างได้แล้วคันลูกเขาเจ้าปฏิบัตินำดีอะ
โอ้ก็
ซุ่มต้องปฏิบัตินำดีเด้อ
ผ่าเอาเปลี่ยนอันนั้นออก
คือจังคือจังลอกหูลอกตาคือกัน
ครับ
คันลูกเต้าเบิ่งบ่ดีบอดไปเลย
อืม
ปัจจุบันเห็นว่าสะเทือนบ่ได้เด้ซุมนี้
ครับ
ต้องเบิ่งโอ้ยอันต้องเบิ่งดีๆพุ่นแหล้วทิ่มบ่ได้แล้ว
แม่น แต่ว่าก็ได้
เอาแล้วเนาะมัน ไขคอมันก็เสื่อมคือว่านั่นล่ะ
แม่นครับผม ได้หมอดีอยู่ดอก เขาเจ้าก็ผ่านำก็ได้ผลดีอยู่
แม่นบ่
กับคนนี้ เอามาอ่านเว้าความฝันให้ฟังในบาดนี้เป็นจั่งใดก่อนครับผม
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่ล่ะหามันเป็นเลขเป็นเบอร์ซั่นดอก
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมคิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี ก็มาเล่าสู่กันฟังครับ
ว่าก็เรื่องว่าอันที่แรกก็ว่าสิปล่อยไปนั่นล่ะว่าว่าสิอักเอาผู้เดียวก็เลยคืนฮอดน้ำเชี่ย
<laughs> ครับผมน้ำเชียร์บ่อยู่ครับผม
เออว่าในเลขกันล่างอ่ะนะอันบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นดอกซื้อเก้าหนึ่งตัวเดียวโลด
อ๋อ
ถ้าซื้อได้อ่ะ
ซื้อให้ติดเก้าติเก้าหนึ่ง
คือเขาโสกันเขาเขาโสกันเมื่อคืนนี่
โอ้ครับผม
ลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ไปอธิษฐานนอนจมปากจมคว้านะนี่มันคิดหลายก็บ่จัก
ครับ
ว่าเขาโสกันมาว่าเลขออกเก้าหนึ่งว่าซั่น
โอ้ประเภทว่าเห็นโซกันนี่ของแท้อยู่ดินี่เก้าหนึ่งติ
บ่จักสิแม่นแต่ว่าก็ซื้อไว้แล้วล่ะได้เท่าใดนี่ห้าใบบ่
ครับผม
ออกออกมาโลด
เป็นคนโสแม่นบ่ครับผมบ่เป็นเป็นอันนั้น
อันนี้ จักจักมันเป็นคือคนคือจังเฮาเฮาอยู่บ้านนะนอกนี่คือคนข้างบ้านโสกันจังซี่แหม
อืมครับผมเลขออกเก้าหนึ่ง
แต่ว่าเฮาบ่เฮาเฮาบ่ได้อยู่ในกลุ่มนำเขาดอกแต่ว่ามันได้ยิน
ครับผม
บาดนี้มันสิเป็นนอนมันสิเป็นนอนสองช็อต
ครับ
บัดนี้ช็อตนี้ตื่นคือไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มานอนอีก
ครับผม
แต่ว่าได้เลขทั้งสองช็อต
ช็อตที่สองบัดนี้
บาดนี้เอ่อช็อตที่สองก็คือเลาะสิแกล้ง
ครับ
ฝันไปคือจังไปไสบุเขาเจ้าก็คือจังไปวัดไปหยังไปเสี่ยงเซียมซีจังซี่นะ
ครับผม
บัดนี้อั่นแม่ใหญ่อันหนึ่งคือจังเราไปนั่งไหว้แล้วก็เสี่ยงเซียมซีแล้วยกขึ้นมานั่นแหม
อืม
เพิ่นไปไหว้แล้วเพิ่นยกขึ้นมาเพิ่นก็โสกันสองคนเพิ่นก็เลยว่าอั่นอันได้เลขได้เลขว่าซั่นเขาเจ้าเว้ากันอัน
ครับ
คือจังเจ้าของไปยืนเบิ่งเขาเจ้านี่นะ
ครับผม
อันนี้เพิ่นว่าโสกันว่าอั่นเห็นเลขอีหยังอันก่อนว่าซั่นเขาเจ้าว่าเห็นเลขสอง
ครับ
เห็นเลขสองบาดนี้แม่ใหญ่หนึ่งก็ว่ามันคือคือเฮาจุดธูปอันเสี่ยงทายมันมันเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาจังซี่เนี่ยเข้ามาเสีย
ครับผม
มันเลื่อนลงมาที่แรกเห็นสองว่า
รุ่นรุ่นไปเรื่อยๆอ่าสอง
แม่ก็ใหญ่นั่นก็รุ่นรุ่นเด้แต่ว่าผู้หนึ่งถืออันอันคืออันเนี่ยเสียงเซียมซีหั่นล่ะ
ครับผม
มันแต่ว่ามันใหม่ลงคือธูปอยู่แหม
อ่า
ใหม่ลงเห็นเลขสองก่อนบัดนี้ไม่ใหญ่เลยว่านั่นเด้ตัวที่สองกำลังมาว่าซั่นเลขห้าว่าซั่น
อืม
เลขห้ามันรูดรูดรู้ว่ามันได้สามตัวเด้
ครับ
มันได้รูดรู้ว่ารูดรู้ว่าคือมันธูปมันสิเบิดเนี่ย บัดนี้เห็นเลขสองอีกบาดนี้
ครับ สองห้าสอง
แม่นหรือมันเลขกันของเก่ามันสิมาเตะด่าเขาบอกเขามาเสีย
โอ้เลขอัน สองห้าห้าสอง <laughs> เลขที่บอก
ก็จังว่า เออก็จังว่า สมมติว่าเฮาจังซี่เนาะสมมติว่าเลขอันนั้นมันดังหลายเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้สิพอซื้อได้บ่
ซื้อได้นี่ ห้าสอง
ยังว่าเนี่ย ว่าสิโทรไปบอกอยู่ว่าอุบบอกผู้เดียวซะเนาะ <laughs> มันแม่น
อื มครับผม กับเก่าหนึ่งติ ห้าสองกับเก่าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นล่างเป็นบนนั่นล่ะ
ครับผม
มันเป็นเลขหามสิคือบ่ หามันเป็นตัวเลขซะดอก
แม่นอยู่ครับผม ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
ไว้บ่ล่องแล้วเอาอีหลีเนี่ย
สองห้าสอง ครับ เพิ่นกัด
ว่าเลขกันเลขติดแปดมันซื้อบ่ได้ดิ
แม่น ที่แปดซื้อบ่ได้
ต้องก็หาทางซื้อใหม่ตัว
สองห้าสองกับเก้าหนึ่ง นี่แหละครับผม แต่ว่ากัด เลขเอ่อเลขล่าง บ่แม่นให้เก้าเก้าหยังฮะเก้าหนึ่งบ่ฮะที่ว่า
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสาม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวขึ้นให้พี่น้องซี่เทื่อนึงครับผมเลขล่างอย่างเดียวของเพิ่นแล้วก็ เลขบนกัน นั่นแหละครับพี่น้องเนาะติดเลขดังคือกันครับผมบ่ว่าจะเป็น เจ็ดแปดหรือว่า เลขฮิตครับพี่น้องเนาะติดแปดแต่ว่าเพิ่นก็คำนวณได้ตามสูตรครับพี่น้องเนาะของพอเซียนหนองคาย ครับ
คันได้คันได้ตามสูตรคันมันมันสิซื้อเป็นผู้สิซื้อได้เลขอันเก่าฮ้อน่ะ
ครับผม
กันก็ซื้อก็ซื้ออัน หกแปดกับเจ็ดแปดโลด ถ้ามันซื้อได้เด้
ครับผม หกแปดกับเจ็ดแปด
สรุปไปนำโลด
แต่ว่าไอ้เจ็ดแปดหกก็ซื้อไว้ก็ดีเนาะครับผมเห็นว่าจะเป็นเลขพี่น้อง
นั่นล่ะ จังว่านั่นล่ะ นั่นล่ะนั่นล่ะคิดว่าจังซั่นล่ะมันสิเป็นจังซั่น
ครับ สลับไปสลับมา
บัดนี้มันก็ซื้อบ่ได้เด้
ตัวนี้ หกเจ็ดแปด
ถ้าซื้อได้ก็ซื้อ ผู้ใดซื้อได้ก็ซื้อ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเอามา
เท่านั้นตัวมัน ถ้ามันซื้อบ่ได้
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เลขพ่อเซียนหนองคายครับผม เอา ก็มาเชียร์กับสีรบกวนพ่อเซียนหนองคายสักนิดเด้อขอบพระคุณหลายๆที่เอาเลขพิเศษมา สู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเลขความฝัน
ครับ
ครับให้โชคให้หมานเป็นน้ำกัน ครับ เอา ก็สิรบกวนซ้ำนี่เด้อครับพ่อ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ
ครับครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ พอเซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะโทรมาด่วนครับผมเพิ่นก็มาแก้ความฝันให้ฟังตอนแรกเพิ่นก็ อ่า จะจัดผู้เดียวแหละครับพี่น้องครับผมก็เป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี นำครับพี่น้องเนาะก็เลยมา โทรมาหาเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เนี่ยแหละครับผมครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผม แนวทาง อ่าเลขความฝันครับพี่น้องเนาะ เอา ก็จะขึ้นตัวเลขชุดที่ว่าเพิ่นให้ก้อนหน้านี้นะครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขในตารางหรือว่าเลขล่างของเพิ่นครับพี่น้องเนาะเป็นสรุปในคลิปนี้เลยครับผม ครับลองเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องแนวทาง เลขของพ่อเซียนหนองคายครับผมครับฝันได้เห็นคนโสกันครับพี่น้องเลขล่างออกเก้าหนึ่งครับแล้วก็เลขชุด สองตัว บนครับพี่น้องเนาะสามตัวบน ครับก็คือสองห้าสองครับผมสองห้าสองระวังครับพี่น้องครับผมครับ เลขในตารางเพิ่นก็จะถิ่มเด้อครับพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงครับ เอาท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ